ได้ยินหลายคนพูดมาว่าร้านนี้รับแต่ลูกค้าคนรวย มันไม่เป็นความจริงเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องอยู่เสิงสาง เจ้าของร้านเนี่ย น้องเอเนี่ยเป็นคนโคราชตั้งแต่กำเนิด เกิดอยู่โรงพยาบาลเสิงสาง กลับมาบ้านเกิดก็มาขายอาหารขายของก๊อกๆแก๊กๆ ผ่านบ้านน้องเอเราแวะเข้ามาได้เลยค่ะ จะขับรถอ้อยรถมันนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็แวะเข้ามาเลย รับใช้ทุกคนเหมือนกัน ทุกคนยากดีมีจนรับใช้เมิดเลย ว่าแต่เข้ามากินข้าวแล้วมีความสุขนี่ บรรยายเป็นภาษาโคราชเลย ไม่ต้องไปฟังใครเลย ฟังฉันคนเดียวนี่ กับข้าวสดสะอาดอร่อยไม่แพงนะคะ ตำส้มนี่ครกละ 40 บาท ข้าวผัดทะเลนี่ก็แค่จานละ 60 บาท พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมานั่งกินนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะมีร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า ร้านกระเป๋า อยากมาซื้อของกลับบ้านแวะมากินคงกินข้าว ผ่านมาโคกวัวนอนนะแวะมาได้เลย ลูกหลานคนเสิงสางมาเปิดร้านไม่มีว่าไม่ต้อนรับใคร ต้อนรับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้ามาได้เลยจ้า